ทำแพนเค้กค่ะ
ทำเองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามก่อนชมคลิปด้วยนะคะ
ก่อนเนยใส่เนย
นี่ไง
อ่ะแป๊บนึงอ่ะหนูตักอันนี้อ่ะหนูทำหนูคนคนแบบ
คนคนเหรอ
เรียบร้อยมา
ร้อนหรือยังคะ
เอ๊ะน้ำนี่ พักขึ้นค่ะ
หยอดเลย หยอดลงไป หยอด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  มันเนี่ย มันเย็นไง พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เทสก่อนนะเพราะมันยังเย็นอยู่ หย่อนลงไปตรงๆหย่อนลงไปตรงๆตรงว่างๆระวังระวังโดนหม้อระวังโดนหม้อ ช่วย
มันกลมวงกลมดีเลยวง
อ่ะไปเลยหย่อนไปอย่าโดนหม้อ
ใจมาก
โอเค
ตรงนี้
ระวังนะใช่ค่ะ อืมก็ยังช่วย
เนี่ย
โอเคเรียบร้อยเอาขึ้นมา โอเคสวยค่ะ
ลันตาทำแพนเค้กเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ กุโกแยมทำเป็นแซนด์วิชเลยไหม
อืม
ส้ม ส้ม องุ่น ทำยังไงไหม
อืมอืมอ้ำเลย
เอา เอา ส้มเข้าไปข้างในก่อนแล้วจ้าเอา
แพนเค้กอืม อืม
ปูองุ่นเข้าไป
อืมโอเค
แค่นี้
อ้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลันตาด้วยนะบ๊ายบาย